สวัสดีครับผม IZE Used Car ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ1คันนะครับผมสำหรับรถสายครอบครัวสายอเนกประสงค์สายแคมปิ้งสาย SUV สาย7ที่นั่งนะครับผมกับคันนี้นะครับแบรนด์ เบนซ์ญี่ปุ่นนะครับผมทำไมถึงเรียกเบนซ์ญี่ปุ่นนะครับสามแฉกเหมือนกันนะครับผม กับแบรนด์มิตซูนะครับคันนี้เป็น Mitsu Space Wagon นะครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับผม รถเป็นสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานนะครับโดยรวมสภาพรถสวยงามนะครับผมคันนี้นะครับราคาในตลาดมีตั้งแต่แสนกลางๆแสนปลายๆนะครับแสนกลางๆนี่คือโทรมๆเลยนะครับแสนปลายๆยัน200,000กว่านะครับแต่ราคาตลาด เห็นอยู่ประมาณ200,000บวกลบนะครับแต่คันนี้เรามีความพิเศษนะครับขายให้ในราคาถูกๆเลยนะครับรถไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับแต่ขายให้ถูกเพราะว่าลูกค้าเอามา ให้ช่วยซื้อนะครับผมแกเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกนะครับ ถูกแค่ไหนนะครับแสนต้นๆพอครับผมแสนต้นๆพอนะครับลองไปเทียบราคากับตลาดก่อนได้เลยนะครับผมขายตัดให้เลยนะครับผมสภาพโดยรวมสวยงามนะครับผม สีสันยังสวยนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยนะครับผมและที่สำคัญประหยัดพลังงานด้วยพลังงาน LPG และที่สำคัญคุณได้รถปีเก่าแต่หัวใจใหม่เพิ่งลงเครื่องมาเพิ่งวางเครื่องมาใหม่ๆเลยนะครับใบอินวอยทุกอย่างมีครบนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาเดินดูในส่วนภายในกันนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพหนังมีตาริ้วรอยตามการใช้งานของหนังบ้างเล็กน้อยนะครับมีรอยชำรุดบ้างนะครับผมนี่นะฮะเนื่องจากเป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับเบาะคู่หน้านะครับผม หุ้มเสื้อมาให้อย่างดีนะครับผม นี่นะครับหุ้มเสื้อหนังมานะครับด้านล่างมีการฉีกขาดตามการใช้งานของหนังอยู่แล้วนะครับเอาไปทำหนังใหม่ทั้งคันไม่ถึง 6,000 บาทแน่นอนนะครับมีร้านแนะนำ นี่นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับและประหยัดพลังงานด้วยพลังงาน LPG แบบหัวฉีดนะครับเกียร์เป็นระบบแบบขั้นบันไดนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ เป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมตามสไตล์แวนนะครับผมรถครอบครัว นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าด้านหลังจะไม่เย็นนะครับด้านหลังมีแอร์นะครับผมมีแอร์ทั้ง3แถวเลยนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องดูแล้วตรงกลางมีทีวีให้คุณหนูๆนะครับผมได้ดูการ์ตูนกันด้วยนะครับผมอันนี้สามารถไปติดเป็นจอใหญ่เป็น10นิ้ว12นิ้วได้เลยนะครับผมจอใหญ่เป็นรถตู้นะครับนี่นะฮะ เบาะมีทั้งหมด3แถวนะครับ ด้านหลังเข้าไปนั่งได้นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดูนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วสำหรับคนนั่งหลังนะครับผมมีแอร์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความเย็นอากาศร้อนๆแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ มีถัง LPG นะครับเติมเต็มถังเที่ยวทั่วไทยนะครับประหยัดแน่นอนนะครับสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะหายห่วงแน่นอนนะครับผม หรือว่าถ้าใครไม่ชอบ LPG สามารถเอาไปถอดออกได้นะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ผมลืมบอกที่สำคัญลูกค้าจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีนะครับยางที่ได้มาเป็นยางปีใหม่นะครับเป็นยางปี22นะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่นานนะครับแม็กเฉพาะกับยางร่วม 20,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนเครื่องยนต์ครับ ฝากระโปรง ผมไม่เคยเปิดเหมือนกันนะครับ โอเค ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผมไร้ รอยหยดรอยเยิ้มนะครับผมมีคราบเขม่าตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยการหน้าเดิมสวยนะครับซอกเสื้อเดิมสวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำพลิกจมน้ำนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ
แท้ตรามือที่หนึ่งลองเลยที่เซเว่น
เข้ามานั่งอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ หน้าจอด้านหน้ามีแบบไพโอเนียมาให้ด้วยนะครับ สามารถต่อบลูทูธต่างๆได้นะครับผมนี่นะฮะแล้วมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับที่สำคัญนะครับ ฟิล์มหน้าเสื่อมนะครับ ใครที่จบราคานี้เราติดฟิล์มใหม่ให้ทั้งคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม คุณมีหน้าที่เอาไปเก็บงานต่อเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือไม่เก็บไม่เป็นไรก็คือความสวยงามของสีสันริ้วรอยบ้างเล็กน้อย หรือเบาะภายในเฉยๆนะครับ ที่ชำรุดฉีกขาดตามอายุการใช้งานนะครับผมแต่ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าขับไปเบาะมันไม่ได้ทำให้คุณ รถเสียหรืออะไรนะครับ เบาะมันก็คือเบาะครับผมก็นั่งไปมันอาจจะไม่สวยงาม แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสราคาในตลาดมีตั้งแต่แสนไปปลายยัน200,000กว่า เราไม่ขายเราขายแค่แสนต้นๆนะครับผมคุณประหยัดเงินไปได้เป็นหลักแสนบาทนะครับพ่อค้าพ่อค้าเอาไปต่อมีกำไรแน่นอนนะครับผมตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับจ่ายเงินแสนต้นๆได้รถครอบครัวแบบนี้หรูหราแบบนี้นะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะครับโรงเรียนเปิดเทอมอัดเด็กไปได้ทั้งครอบครัวบ้านใครเป็นตระกูลใหญ่ก็จัดกันไปเลยครับเด็กนั่งได้ 6-7 คนแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะขนาดผู้ใหญ่ยังนั่งได้เกือบ 7-8 คนเลยนะครับผมนี่นะฮะ แถวหน้านั่งได้2แถวกลางนั่งได้3 ถึง 4 คนแถวหลังนั่งได้3 ถึง 4 คนนะครับแล้วมันเด็กนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ขับนิ่มเงียบช่วงล่างนิ่มแน่นๆเลยนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่รีบจับรีบจองเห็นคลิปแล้วจัดไปนะครับผมกับแบรนด์มิตซูคันที่จดทะเบียนปี 05 นะครับลืมบอกนี่นะฮะหาใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ